สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาทำกับข้าวจ้ามื้อนี้จะทำเป็นเมนูล้างตู้เย็นก็ว่าได้เนาะจ้าจะเป็นผัดผัดผักรวมใส่หมูสับเนาะค่ะมีหมูสับอยู่ค่ะแล้วก็จะมีหมูติดมันอยู่นิดหน่อยแม่โจ้ก็จะหั่นแล้วก็ใส่รวมกันไปเลยเนาะค่ะเนาะผักก็จะมีแม่โจ้ไปซื้อมาเพิ่มก็คือฮอกเกอรี่เนาะจ้าแล้วก็ผักกาดขาวแม่จ้าพี่น้องหัวผักกาดขาวเนาะเออผักกาดดอก <laughs> บ่ผิดผักกาดดอกเนาะจ้าขอโทษขออภัยกับฮอกเกอรี่เนาะค่ะอันนี้ก็จะมีอันบวบลายเนาะจ้าหรืออั่นงูงิ้วบ้านเราเนาะบ้านแม่โจ้เอิ้นงูงิ้วเนาะค่ะเราก็สิทำการหั่นผักเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าล้างตู้เย็นหมายถึงว่า <laughs> มีผักหยังแม่โจ้ก็ใส่เนาะค่ะเนาะเป็นผัดใส่หมูเนาะคิดอยากผัดผักเนาะจ้ะใส่น้ำมันหอยคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะจะเรามาทำการหั่นแม่โจ้สิพาหั่นหมูก่อนเนาะค่ะเนาะหั่นหมูเสร็จแล้วเราก็จั่งสิหั่นผักเด้อจ้ะพี่น้องนี่ค่ะหมูของแม่โจ้นะคะจะมีเป็นหมูสับอยู่นิดหน่อยเนาะค่ะแล้วก็จะมีหมูติดมันเนาะเราก็ใส่รวมกันได้เนาะค่ะเนาะหมูก็หมูก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้องเป็นหมูติดมันเนาะจ้ะมันจั่งแซ่บเนาะมันจั่งแซ่บพี่น้องมันค่อยอร่อยเนาะจ้ะบางท่านก็ใส่เป็นหมูสามชั้นอิหยังก็ได้เนาะค่ะที่เรามีเนาะพี่น้องในบ้านแหละเนาะเพราะว่าเราก็ต้องโละเนาะค่ะเดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์ก็ต้องไปซื้อของมาใหม่อีกแล้วเนาะคันอยู่นานไปก็สิกลับบ้านเก่าเนาะพี่น้องเราก็โละเนาะ <laughs> หั่นหมูอั่นทำกับข้าวบ่มีผิดมีถูกเด้อจ้าพี่น้องเราสามารถปรับแต่งได้เนาะบางท่านเมนูล้างตู้เย็นก็สิแตกต่างกันออกไปเนาะค่ะจั่งแม่ไก่พาแซ่บเลาก็เฮ็ดอั่นผัดกะเพราเนาะ <laughs> ผัดกะเพราหน่อไม้ดองเนาะค่ะเนาะก็แซ่บเดะล่ะแม่ไก่เลาเฮ็ดเนาะค่ะรสจัดจักหน่อยเนาะแม่ไก่อั่นมื้อนี้แม่โจ้ก็เฮ็ดคือกันล่ะ <laughs> เมนูโละตู้เย็นเนาะ เป็นผัดผัดผักรวมใส่หมูเนาะค่ะคิดอยากไหมจ๊ะแม่โจ้ก็คิดอยากนี่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเราจะเอา เราจะเอาใส่รวมไว้กับหมูสับเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่โจ้เอา ออกมาจากช่องฟรีซนะคะ ก็เลยเอาถ้วยรองเพราะว่าจะเป็นน้ำเนาะค่ะพี่น้อง นี่เรียบร้อย เดี๋ยวจะหั่นผักต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align.
แม่โจ้จะเอาถาดวางไว้นี่เนาะ ค่ะ ไว้ใส่ผัก
Sign me up. Tell me about the people that you know who are trying to feel
ฮอกเกอรีนี่ ถ้าบางท่านเนาะค่ะ กลัว กลัวจะมียามีหยัง เรา เราแช่เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง แม่โจ้อยากแนะนำว่าให้แช่น้ำส้มสายชูเนาะ แล้วก็เอา เอาเกลือป่นใส่ลงไปด้วยนะคะ ก็จะดีพี่น้อง เพราะว่า ยาเยอะเนาะค่ะ แม่โจ้ก็แช่เป็น นานเลยเดะ แช่เป็นสามสิบนาทีพู้นเดะค่ะ ถ้าเราแช่นานไปก็ โอ้ ขอโทษค่ะ ถ้าเกิดว่าเราแช่ อ่า ใช้เวลานานไปผักก็จะจืดเนาะพี่น้อง อยู่ในน้ำไปโดนไปก็บ่ดีเนาะ เราก็แช่ประมาณสามสิบนาทีเนาะค่ะ ยี่สิบสามสิบนาทีเนี่ยค่ะกำลังดีเนาะ อันนี้อ่อนๆค่ะนี่หั่นเอาได้
Call me out if you think I'm ever
แม่โจ้ก็คิดอยากผัดผักแหมจ้ะพี่น้อง หน้าหนาวผักก็น่าจะสิบ่แพงเนาะค่ะ ปีนี้ก็สิจั่งใดเนาะ เราถ้าเบิ่งก่อน เพราะว่าช่วงหน้าหนาวแล้วผักเยอะเนาะพี่น้องเนาะ
River. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
นี่ค่ะ แม่โจ้หั่นสวยงาม
Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
ที่นี่จะนี่ค่ะผักกาดขาวพี่น้อง สวยงามนะคะ
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth.
Call me out if you think I'm never slipping.
ช่วงนี้สิ้นปีก็จะมีงานเนาะค่ะเนาะ อ่า ที่แม่โจ้อยู่นี่ก็จะมีงานวัดล่ะค่ะ น่าจะมี ห้าวันห้าคืนนี่แหละ งานวัดปิดทององค์หลวงพ่อเริ่มปรโมเนาะค่ะ ที่วัดจุกกระเชอเนาะ
Tell me all your dreams alive.
เดี๋ยว แม่โจ้ก็สิได้ไปถ่ายคลิปอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
Sign me up and tell me about
เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนๆไป เพราะว่าเรา
who are trying to
ก็สร้างรายได้เราเป็น partner กับ YouTube เนาะค่ะพี่น้อง เราก็หา หาคลิปหาหยังหาผลงานล่ะเนาะค่ะเนาะ พอได้ พอได้ตื่มกันเนาะค่ะเนาะ
Just come share my pillow.
พอได้มีคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะ
Go away. I wanna hear about everything you're ever thinking.
แม่โจ้จะหั่นนั่น อันนี้เป็น
You know that I can take the truth.
นี่เป็นบวบหอมจะเหลือน้อยหนึ่งนี่แหละพี่น้อง เราจะหั่น
Call me out
หั่นบางจักหน่อยเพราะว่าให้เขาสุก
if you
พร้อมๆกันเนาะค่ะ
I'm ever slipping. Lighten up,
แล้วอันนี้ ก็
take me on your magic river. Tell me all your dreams alive.
จะหั่นนี่ค่ะเรียบร้อยนี่แม่โจ้สวยงามเนาะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวแม่โจ้ สิหั่นนั่นงูเงี้ยวอีกจัก
Sign me up and tell me about
สามสี่หน่วยแล้วเราก็สิไปผัดผักกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
you
ไปผัดผักกันเลย
Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
นี่ค่ะแม่โจ้ก็สิเอาใส่รวมกันเนาะจ้ะพี่น้องเราสิได้ไปผัดผักกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth.
นี่ค่ะเดี๋ยวแม่โจ้ก็สิพาพี่พาน้องไปผัดผักเด้อจ้าเป็นผัดผักรวมมิตรใส่หมูสับเนาะจ้ะเนาะเมนูง่ายๆเมนูล้างตู้เย็นเนาะค่ะคิดอยากเนาะจ้ะเนาะผัดผักรวมมิตรค่ะไปเบิ่งกันตอนแม่โจ้ผัดผักเลยจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเข้ามาผัดกันเลยจ้าผัดผักรวมมิตรนี่แม่โจ้ตำเรียบร้อยนะคะเป็นพริกกับกระเทียมค่ะผัดกันเลยจ้าพี่น้อง
All your dreams alive. You sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
ทัพพีใหม่ทัพพีใหม่อเนกประสงค์จ้าพี่น้องจังค่อยบ่ถือโลหะจังสิบ่เสียงดังพี่น้องจ้าทำเพื่อพี่ยูนะเนี่ย <laughs> กับเขา
Come share my pillow.
เขาก็จะผัดให้หอมก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้หอมทะลุจอไปเลยแล้วเขาก็ จังสิใส่หมูเนาะจ้ะนะ เจ้าใส่หมูลงไป
I wanna hear about everything you're ever thinking. Know that I can't take the truth. Call me out if you think I'm ever slipping.
เติมน้ำล้างครกจ้ะพี่น้องน้ำล้างครกเลย ความแซ่บนัวอยู่น้ำล้างครกจ้ะ
Lighten up, take me on your
นี่นะคะ
Tell me
เราก็เร่งไฟเนาะค่ะเราก็สิปรุงเนาะ ปรุงแล้วเราก็ใส่ผักเราจะปิดฝาเนาะค่ะเนาะ
Sign me up,
แม่โจ้ก็ขอปรุงเลยนะคะ
tell me about the people
ปรุงใส่ผักแล้วก็เขาจะได้สุกพร้อมกันไปเลยนะจ๊ะแม่โจ้ปรุง น้ำมันหอยจ้ะเอาตามชอบพี่น้องจ้ะกะเอาเนาะ ชอบเราก็ใส่ไปเลยนะคะ
Life can get hard, so
โจ้จะใส่ ซีอิ๊วดำค่ะแต่งสีเนาะ นิดหน่อย
Just come share my pillow and rain, rain,
เป็นซอสปรุงรสภูเขาทองจ้า รสดีจ้าพี่น้อง รสดีนิดหน่อย
I
น้ำตาล
about everything you're ever thinking.
น้ำตาลค่ะ
I can't take the truth.
แล้วก็เป็นผงนัวจ้าพี่น้องผงนัว
Me out if you think
ก็ผัดนะคะแล้วเราก็จะใส่ผักไปเลยจ้ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ผักไปน้ำก็จะออกเนาะพี่น้องน้ำในผักก็จะมีนะคะ เจ้าเทผักลงไปเลยนะคะ เราก็จะผัดด้วยพี่น้อง ผัดแล้วเราก็จะปิดฝาเนาะพี่น้องเดี๋ยวให้เขาเข้ากันจักหน่อยเนาะโอ้ตาแซ่บบ่พี่น้องล้างตู้เย็นหยังคือเป็นตาแซ่บแท้
Tell me about the people that you know
แซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ
to feel
กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะจ้ะเนาะ
Life can get hard, so honey, if you need to cry,
ค่ะพี่น้องแม่โจ้ผัดแล้วเราก็จะปิดไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราชิมดูอีกทีหนึ่งเนาะ
And rain, rain, go away.
ค่ะพี่น้องผัดผักเราสุกที่เรียบร้อยแล้วนะคะน่าทานบ่จ้ะพี่น้องน่าทานเนาะค่ะแม่โจ้ก็ชิมดูแล้วเนาะค่ะรสชาติโอเคแล้วเราจะไปจัดเสิร์ฟนะคะ ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะพี่น้องจ๋าค่ะพี่น้องเรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เราได้ผัดผักเมนูง่ายๆล้างตู้เย็นนะคะล้างตู้เย็นหยังคือแซ่บแท้พี่น้อง แม่โจ้ชิมเบิ่งแล้วค่ะแซ่บคิดอยากเนาะจ้ะผัดผักแม่พี่น้องแซ่บๆกันเลยคิดอยากเนาะจ้ะผัดผักพี่น้อง
Take me on your magic
ผักผัดผักรวมมิตร
Tell me all
ผักรวมมิตรใส่หมูนี่นะจ๊ะพี่น้องนี่
Sign me up
ค่ะ
and tell me about the people that you
ใส่ตู้ อร่อยอร่อย
who are trying to feel alive.
อร่อยอร่อยนะคะ
Life can get hard, so honey, if you need to cry,
เสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้อง
just come share my
เมนูผัดผักรวมมิตรเนาะค่ะเมนูล้างตู้เย็นเนาะค่ะพี่น้องจ้าแซ่บๆไหมค่ะพี่น้องคิดอยากเนาะมาเด้อค่ะมาแซ่บๆนำแม่โจ้เนาะค่ะเนาะบางท่านเฮ็ดเมนูล้างตู้เย็นก็ง่ายๆเนาะจ้ะเอาตามวัตถุดิบที่เรามีเด้อจ้ะพี่น้องค่ะแม่โจ้ก็
Wanna hear
พามาทำเมนูง่ายๆเด้อจ้ะเด้อเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆดอกพี่น้องเนาะแม่บ้านเราก็เฮ็ดกับข้าวหลากหลายต่างๆแหละเนาะค่ะเนาะมื้อใดอยากอยากอันนั้นอันนี้เราก็สามารถเฮ็ดได้เนาะจ้ะเนาะทำกินง่ายๆที่บ้านได้เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากเลยเนาะค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจให้แม่โจ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากคลิปของแม่โจ้แหน่เด้อค่ะ ช่องน้อยๆของแม่โจ้นำแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะก็พามาผัดผัก ผัดผักรวมเนาะค่ะ ใส่หมูเมนูง่ายๆ ล้างตู้เย็นเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่โจ้แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่โจ้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ มีความสุขมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะ ขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย